ด้วยศักยภาพการเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศ วันนี้จังหวัดฉะเชิงเทรากำลังก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ในการเป็นแหล่งวัตถุดิบ แหล่งผลิตและกระจายสินค้าของพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้พุ่งทะยานไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง อย่างยั่งยืน เพื่อสนับสนุนบทบาทดังกล่าว จึงจำเป็นต้องมีการยกระดับโครงข่ายการคมนาคมขนส่งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราให้มีประสิทธิภาพ กรมทางหลวงชนบทจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการปรับปรุงถนนสาย ฉช 3005 แยก ทล 314 ถึงอำเภอบ้านโพ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเพิ่มความสะดวกปลอดภัยให้กับการเดินทางขนส่งในพื้นที่ และยังช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนทางหลวงแผ่นดิน และรองรับปริมาณจราจรในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้กรมทางหลวงชนบทได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทสแปนจำกัด บริษัท Final Design Consultant จำกัด และบริษัท Asia Lab and Consultant จำกัด ให้ดำเนินการศึกษาจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และสำรวจออกแบบถนนสาย ฉช 3005 แยก ทล 314 ถึงอำเภอบ้านโพ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีพื้นที่ศึกษาครอบคลุมพื้นที่ตำบลคลองประเวศ ตำบลสนามจันทร์ ตำบลท่าพลับ และตำบลบ้านโพ ในอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราที่ผ่านมาการศึกษาโครงการได้ดำเนินงานครอบคลุมทั้งด้านวิศวกรรม สิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการดำเนินงานด้านการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยสามารถสรุปผลการศึกษาได้ดังนี้ แนวเส้นทางโครงการ เริ่มต้นจากบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข 314 ไปตามถนนสาย ฉช 3005 เดิม ข้ามแม่น้ำบางปะกง แล้วไปสิ้นสุดที่บริเวณจุดเชื่อมต่อถนนทางหลวงหมายเลข 3304 รวมระยะทางประมาณ 6 กิโลเมตร รูปแบบถนนโครงการ จากการศึกษาพบว่ารูปแบบถนนแบบมีเกาะกลาง แบบราวกันชนคอนกรีต เป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสมและปลอดภัย โดยในพื้นที่นอกเขตชุมชน ออกแบบเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 4 ช่องจราจร ผิวจราจรกว้างช่องละ 3.5 เมตร ไหล่ทางกว้างข้างละ 2.5 เมตร เกาะกลางแบบราวกันชนคอนกรีต หรือ concrete barrier กว้าง 2.6 เมตร ส่วนพื้นที่ในเขตชุมชนออกแบบให้มีทางเท้า โดยทั้งสองรูปแบบมีระบบระบายน้ำ ไฟฟ้าแสงสว่าง และอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยตลอดแนวเส้นทาง รูปแบบสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง โครงการมีสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง1แห่ง คือ สะพานพระยาศรีสุนทรโวหาร หรือน้อยอาจารยางกูล ตั้งอยู่บริเวณกม. 5+900 จากการตรวจสอบพบว่าโครงสร้างสะพานยังมีสภาพดีและมีความมั่นคงแข็งแรง ในการพัฒนาจะขยายความกว้างของสะพานเดิม พร้อมกับก่อสร้างสะพานใหม่ขนาด 2 ช่องจราจร ผิวจราจรกว้างช่องละ 3.5 เมตร ทางเท้ากว้าง 1.5 เมตร ฝั่งพื้นที่ของที่ว่าการอำเภอบ้านโพ พร้อมออกแบบจุดกลับรถใต้สะพานสำหรับรถขนาดเล็ก จำกัดความสูงไม่เกิน 2.5 เมตร ซึ่งเป็นรูปแบบที่เกิดผลกระทบต่อการจราจรระหว่างก่อสร้างและพื้นที่ข้างเคียงน้อยที่สุด รูปแบบทางต่างระดับจุดตัดทล314 เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาบริเวณจุดตัดทางแยกทล314 ทางโครงการได้มีการศึกษารูปแบบทางต่างระดับเบื้องต้น โดยมีแนวคิดการออกแบบเป็นทางต่างระดับแลมเลี้ยวขวาขนาด2ช่องจราจร ซึ่งเป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสมทั้งด้านวิศวกรรม ด้านการลงทุน และด้านผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ตลอดแนวเส้นทางโครงการยังออกแบบให้มีจุดกลับรถจำนวน2แห่ง บริเวณกม. 2+200 และกม. 4+200 และปรับปรุงขยายความกว้างสะพานข้ามคลองจำนวน3แห่ง บริเวณกม. 3+334 สะพานข้ามคลองบางกนก หมู่ 4 บริเวณกม. 3+798 สะพานข้ามคลองสวนอ้อย หมู่ 5 และบริเวณกม. 4+578 สะพานข้ามคลองห้วยโรงหีบ รวมถึงออกแบบให้มีสะพานลอยคนข้ามและศาลาพักคอย เพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยต่อผู้ใช้ทาง การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม เนื่องจากแนวเส้นทางโครงการอยู่ใกล้กับวัดสนามจันทร์ซึ่งเป็นโบราณสถาน จึงจำเป็นต้องมีการศึกษาและจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA เริ่มจากการคัดกรองปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีเช็คลิสต์เพื่อคัดกรองประเด็นผลกระทบจาก 38 ปัจจัยใน 4 องค์ประกอบ ซึ่งพบว่ามีปัจจัยที่มีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ 23 ปัจจัย จากนั้นได้นำทั้ง 23 ปัจจัยไปศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมขั้นรายละเอียดหรือ EIA เพื่อประเมินผลกระทบและกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบ รวมถึงมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยมีมาตรการที่สำคัญได้แก่ ฉีดพรมน้ำอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เปิดหน้าดิน ติดตั้งกำแพงกันเสียงชั่วคราวชนิดเมทัลชีตโดยเว้นช่องทางเข้าออกของชุมชน และจะต้องสอบถามความสมัครใจของชุมชนก่อนการติดตั้งกำแพงกันเสียง ติดตั้งรั้วดักตะกอนชั่วคราว บริเวณริมแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้แนวเส้นทางโครงการ ติดตั้งตาข่ายใต้โครงสร้างสะพานข้ามคลอง ทางต่างระดับ และสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง เพื่อป้องกันเศษวัสดุก่อสร้างตกหล่น จัดให้มีสัญลักษณ์จราจร ป้ายจราจร สัญญาณไฟจราจรชั่วคราว เครื่องหมายแสดงขอบเขตก่อสร้างที่สังเกตได้ชัดเจน ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ประชาสัมพันธ์แนะนำเส้นทางเลี่ยงพื้นที่ก่อสร้าง ในระหว่างการก่อสร้าง หากพบโบราณวัตถุหรือหลักฐานทางโบราณคดี จะต้องหยุดดำเนินการก่อสร้างทันที แล้วรีบแจ้งกรมทางหลวงชนบท และสำนักศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรี หรือเจ้าหน้าที่ปกครองในพื้นที่ทราบ เพื่อร่วมกันตรวจสอบและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป การประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดการดำเนินงานที่ผ่านมา โครงการได้จัดให้มีการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเปิดรับข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนผ่านกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อนำมากำหนดแนวทางการดำเนินงานที่มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ในอนาคตถนนสาย ฉช 3005 แยก ทล314 ถึงอำเภอบ้านโพ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราจะเป็นเส้นทางคมนาคมสายสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยสนับสนุนภาคเศรษฐกิจในพื้นที่ EEC รวมถึงภูมิภาคอื่นๆของประเทศ สร้างเศรษฐกิจไทยให้มั่นคง เข้มแข็ง ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นจริงได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกคน ทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ